สุดยอดหลายเด้อพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อเนี่ยคุณครูโรงเรียนเมืองนี่แหม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแบ่งสาระศิลปะก็คือไม่แบ่งให้เพื่อนเลย
ไม่
ใช่ไหมคะไม่แบ่งเลย
เพราะที่ไม่แบ่งเพราะว่าเด็กตั้งใจมาก
อื
เด็กเขาก็พยายาม
มเหตุผล ดีมากเลยสุดยอด
ใช่ค่ะ จะไม่ทำลายความฝันของเขา
นี่ทุกคนที่เรียนในชั่วโมงอันนี้ของประถมปลายเนาะ ใช่ค่ะ อันนี้สอนประถมต้นค่ะ
ที่ได้มาอยู่กับพี่ๆที่แบบมีผลงานเนาะแล้วจะได้เห็นว่าพี่เขาสอนยังไงถึงได้มีผลงานเนี่ยรางวัลเต็มห้องไปหมดเลยเนี่ยเออเนี่ยถือว่าโชคดีมากคุณเจอยู่นี่
อยู่มักสมุทรสงคราม
บอ
<laughs> บอกคำเดียวดีจ้ะ
ดีแห้งมันบอ
แมนค่ะดีค่ะ
แล้วกันเพราะเอาเขตกับซียูต่อคือกันได้เนี่ยเอ
แมนค่ะอยู่เลยค่ะอยู่เลย
อ เพราะเขตอยู่อันมาแต่สีเกต
อันกัน
คนตำสมด้านใดแสบกับบอค่ะค่ะเทคนิคที่ทำให้เด็กสนใจเรียนศิลปะเนี่ยจนมีผลงานเยอะๆเนี่ยเทคนิคของคุณครูคุณครูต้องมีเทคนิคแน่นอน
เทคนิคเอาเอาที่หนึ่ง
ตามประสบการณ์
เด็กมีใจรักสองผู้ปกครองสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
สามผู้บริหารและโรงเรียนสนับสนุน
ค่ะ
จบค่ะ
จบใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้จบเลยได้เลยอันนี้ได้ค่ะ
แต่ละชิ้นงานที่ใช้เวลาสอนประมาณกว่าจะได้รางวัล
แต่ละชิ้นงานชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่งที่เราได้รางวัลเนี่ย
เด็กจะต้องเรียนรู้แล้วก็วาดให้แล้วเสร็จภายในสามชั่วโมงต่อหนึ่งชิ้นต้องมีการจัดเวลา
เพราะฉะนั้นต้องต้องฝึกตั้งแต่ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะจัด
ตั้งแต่อนุบาล
ใช่ค่ะตั้งแต่อนุบาลค่ะเราเริ่มฝึกตั้งแต่อนุบาล
ที่ทำให้ฉันได้เข้า
ใช่ ใช่ค่ะ
ว่าความรักแท้นั้นมีจริง คือพรหมลิขิตชักนำใช่ไหม